เอ้า เป็นหยังเนาะบัดนี้ พ้นไหม พ้นไหม ไม่พ้นครับ ไม่รอดครับ โอ้โห สู้ครับ สู้ สู้ครับ สู้ครับ นี่สู้ เอา ยัดใหม่ ยัดใหม่ โอ้โห โอ้ นี่ อยู่ที่เทคนิคคนขับด้วยครับ
ถ้าคุณอยากซื้อหรือว่าอยากขายรถบรรทุก มาหาเราสิคะ KUM เต็นท์รถบรรทุกมือสองสภาพดีราคาถูก ไม่ว่าจะซื้อจะขาย ใครๆก็เลือกเรา
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับ ดูกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ที่นี่คือ ตาดไฮครับ อ่างเก็บน้ำตาดไฮนะครับ ลุ่มภูเก้า ของอำเภอโนนสังครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ที่นี่เขามีการรื้อครับผม มีการลอกนะครับ ลอกดินนะครับ ให้ออก ให้เปิด ให้เป็นพื้นที่น้ำนะครับ ขึ้นมาอีกนะครับผม ตอนนี้กำลังทำถนนครับ รุ่น 8 นะครับ สเตอร์สปร็อกเก็ตครับผม หมดครับคันนี้ น่าจะหมดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยถ่ายคันนี้นี่ ตอนนั้นมันก็ยังหมดแล้วครับ มาถึงวันนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ ยังใช้งานอยู่ครับ โอ้ เรียกว่าใช้ให้คุ้มค่าเลยครับ เอาให้หมดเลยครับ เอาให้ไปไม่ได้เลยค่อยเปลี่ยนนะครับ เอาปุ้งกี๋ของรุ่น 10 มาใส่ครับ โอ้ โอ้ จ่วงใส่อย่างเดียวเลย ลูกเพะ เอายังไงก็ได้ครับ คือเอาดินให้ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินอะไรก็ช่างครับ ดินเหนียวดินน้ำดินไม่น้ำก็ช่างครับ ขอให้ขึ้นไปหมดตรงนี้นะครับ โอ้โห ลองทางใหม่ครับ ลองทางใหม่ ฮีโน่สมอเงินครับ เอา ถอยลูกพี่ถอย เออ เอา คือยังคาดเบิดเดี๋ยวนี้ จวดเลย <laughs> แรงๆ โอ้โห แบบนั้นแหละ ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น <laughs> ทีมนี้ไม่ต้องห่วงครับ ประเภท ความแรงไม่ต้องห่วงครับทีมนี้ พาพี่น้องมาอยู่มุมนี้ครับ ดูมุมนี้เห็นทุกจุดครับ อ้าว ไม่รอดแล้วครับ นี่ต้องดันครับ ต้องดัน มาได้ครับ ดูจะรอดไหมคันนี้ครับ ถ้าเป็นเครื่องที่มากับรถเลยก็น่าจะอยู่ประมาณ เอ้ย ไม่แน่ใจครับคันนี้ ว่าเป็น 185 หรือเปล่านะครับ มันมีมาตั้งแต่ EH 700 ครับ EH 700 มี HO7C ครับ HO7D มา โอ้ เอาแล้วครับทางโน้น จำลิฟต์แล้ว โอ้ ลองความแรงเลยครับ สู้สู้ โอ้ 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 เดินหน้าก่อนลูกพี่ โอ้โห ถอยเลยครับ โอ้ โอ้โห เดินหน้าครับ โอ้โห ผมว่าจะพาพี่น้องไปดูตรงนั้นนะ จะได้มัน ที่เทครับ ตรงนั้นเป็นที่เทครับ เออ โอ้โห เออ อาด เออ ของเหนียวเหนียวหยาบหยาบ ต้องมาดูพี่หลง เอ้ย ไม่ใช่พี่หลงครับ อันนี้เป็นฮีโน่ครับ โอ้ สุดท้ายก็ไปถึงครับ อ่ะ ผมพาพี่น้องไปดูที่นั่นดีกว่า น่าจะมันครับ น่าจะมัน โอ้ คักขนาดด้วยนั่น อ่ะ ไปดูที่นั่นดีกว่าครับ โอ้โห เสียงดำไหมคือเสียวแต่ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ฮะ ฮะ บ้านเท่า โอ้ บ้านได้ไป โอ้ ลูกพี่ <laughs> เบอร์ 9 เบอร์ 9 นี่ ซูมิโตโมครับ รุ่น 5 ครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า F5 ครับ SH 210-5 ครับ ตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวที่ เรียกว่า สร้างชื่อครับผมสร้างชื่อให้กับซูมิโตโมนะครับ ที่คนนิยมนะครับ ตัวนี้เลยแหละ ตัวที่เป็นแรกเริ่มนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นรุ่น 6 ตัวนี้ก็ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu ครับ 4HK ครับผม 4HK ที่เป็น common rail ครับ ที่ว่ามันประหยัดน้ำมันแล้วก็เร็วครับ เป็นต้นฉบับของ ตัวปัจจุบันครับคือรุ่น 6 นะครับ ทุกวันนี้ซูมิโตโมได้รับความนิยมนะครับ ในวงการรถขุด ในเรื่องของความประหยัดและความเร็วครับ หลงครับชมพี่หลง โอ้พี่หลงนี่แรงอยู่แล้วอะ เครื่องไม่ถึง200ครับ เหมาะสำหรับงาน ใกล้ๆครับเทปากบ่อครับ คันที่ทำงานอยู่นั่นเป็นรุ่น 6 ครับนั่น ซูมิโตโม F6 ครับ โอ้มีที่จอดอยู่นี่มี มาร์คไฟด้วยครับ SK 200 Mark ไฟครับ โอ้ อยู่นี่ตัวนี้ เสียโจ้ครับ สิบล้ออกหัก นึกว่าทำงานอยู่ที่ไหนมาทำงานอยู่ที่นี่ครับ พี่หลงนั่น EH 700ก็เป็น168ครับ คันนี้นี่ คงไม่ใช่ HO 7C ครับ ถ้าเป็น HO 7C ก็เป็น185แต่กำลังมันเนี่ยน่าจะเป็น168ครับ เท่าที่ดู โอ้ ถึงแม้ว่าจะมี slow ก็ช่างนะครับ เครื่องมัน เล็กนะครับ โอ้ โห สู้ครับ สู้ สู้ครับ สู้ครับ นี่สู้ กำลังเครื่องไม่พอครับ เอา ยัดไหม ยัดไหม โอ้โห <laughs> โอ้ <laughs> นี่ อยู่ที่เทคนิคคนขับด้วยครับ เทคนิคคนขับด้วยครับ โอ้โห นี่ โอ้ย แต่ไปยากแท้ ดินหนืดครับ เครื่องมันไม่ไหวครับ เออ สโลว์เหรอเนี่ย สโลว์แล้วมันยังดูเร็วอยู่ครับ ต้องหาสโลว์ที่มันช้ากว่านี้ครับ มาใส่ครับ เอาถึงเป้าหมาย เสี่ยโจ้ครับ สิบล้ออกหัก ทุกวันนี้ได้ มีแฟนใหม่ไปแล้วครับ เสี่ยโจ้ เอา เป็นหยังเนาะบัดนี้ โอ้ เกียร์หลุด โอ้โห <laughs> คือนิ่มแท้ คือมานิ่มแท้ โอ้ย แถครับแถ โอ้ย <laughs> เวลาเดินหน้านี่ชอบแถนะครับ แต่ว่าถอยนี่ไม่ค่อยแถนะพี่น้อง ถอยนี่จะถอยเข้าเป้าดีกว่าครับ สิบล้อนี่ ไปปะเนี่ย เดี๋ยวรอคันนั้นออกมาก่อนนะครับ พ้นไหม พ้นไหม ไม่พ้นครับ ไม่รอดครับ โอ้ เปลืองคลัตช์น่าดูเลยนะนี่ โอ้โห อัดเข้าไปจำแม็กเลย โอ้โห